ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัญญาบริบูรณ์ค่ะ เป็นพนักงานประสานงานตำบลเทพราชค่ะ วันนี้นะคะลงมาติดตามกลุ่มที่มีความประสงค์จะกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบุตรสตรีค่ะ ค่ะก่อนขอเชิญพบกลุ่มได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสุจิตราชัยขันธ์ค่ะ เป็นประธานกลุ่มกะทิสดคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสุดา ศรีกานุ่นค่ะ เป็น สมาชิกกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกาญจนา ใจเฮ้า เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
ค่ะ กำลังการผลิตค่ะในพื้นที่เป็นยังไงบ้างเรา
ส่งต่างพื้นที่ด้วยค่ะ เหมือนกับมีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี เอาออเดอร์จากข้างนอกเข้ามาค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของผลการงานเนี่ยค่ะ เดือนหนึ่งต่องานเนี่ยถ้าเราคิดเฉลี่ยต่องานเนี่ย
ก็มีเงิน2,000ไปเกือบถึงเกือบ20,000ตกประมาณ18,000 บาทก็มี
ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช้
ในเรื่องของกระบวนการผลิตเนี่ย
เป็นคนกระเทาะ
กระเพาะมะพร้าว
ใช่ค่ะ
ค่ะกระเพาะ
ส่วน
เนี่ยเป็นอย่างนี้
กระเทาะออกมาเป็นอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ
และส่วนยายมีหน้าที่คั้นน้ำค่ะ
อ๋อมีคั้นน้ำ
ใช่
กะทิอ๋อค่ะแล้วในเรื่องของการปอกมะพร้าวเนี่ย
คั้นน้ำกะทิ
ปอกมะพร้าวก็ปอกเองต๊อกต๊อกเลย
มีแรงงานค่ะ
มีจ้างมาทำไม่ทัน
ใช่ค่ะ
ส่วนของการจัดส่งต่างพื้นที่ก็จะเป็นหน้าที่ของนางสุจิตราค่ะ
เงินกันเท่าไหร่
เป็นเงินจำนวนเงิน200,000 บาทค่ะ
มีความประสงค์จะกู้เท่าไหร่คะ200,000ค่ะ200,000 บาท ในเรื่องของการคืนเงินเนี่ยเรารู้ไหมว่าเราต้องคืนยังไงอะไรเนี่ย
ทางกลุ่มได้ตกลงกันไว้แล้วว่าจะ ดำเนินการคืนเงินเป็นรายงวดกันนะคะ
ค่ะค่ะระยะเวลาการส่งเงินคืนเนี่ย2 ปีนะคะในเรื่องของกู้ซื้อค่ะรู้กันทุกคนใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ใน
ค่ะ
คาดว่าเราจะสามารถส่งได้ทันตามกำหนดไหมในห่วงเวลาที่กำหนด
ได้ค่ะ เพราะว่าความต้องการของการใช้น้ำกะทิ ในงานพิธีต่างๆ แล้วก็ทั้ง การนำไปประกอบอาหารในชุมชนก็มีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะนอกจากว่าเราทำในเรื่องของน้ำกะทิสดแล้วค่ะอาชีพอื่นเนี่ยเรามีอาชีพหลักทำเรื่องอะไรบ้างคะ
ของโมนะคะมีทำสวนยางพาราค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของประธานกลุ่มก็มีร้านขายของชำค่ะ ก็มีร้านกาแฟแล้วก็มีสวนทุเรียนค่ะ
ค่ะ สมาชิกอีกคนนะคะมีอาชีพหลักของเราคือ
มีทำสวนค่ะ
เราทำสวนค่ะคนที่บ้านรู้ไหมหมายถึงว่าสามีอะไรเนี่ยคนในครอบครัวรู้ไหมว่าเรามีการกู้ยืมเงินกันนะคะรู้
ทราบค่ะ แล้วก็ทราบทุกขั้นตอนในการดำเนินงานในการทำโครงการ
ชอบที่ท่านของโมอ่ะ
รู้ค่ะ
รู้นะ <laughs> ของพี่อะคะ
รู้ค่ะ
รู้จ้ะก็ในเรื่องของการชำระเงินคืนก็ คิดว่าเราตรงนั้นจะมีปัญหาไหมคะในเรื่องการชำระคืน
ไม่
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
<laughs> รับประกันนะคะว่าต้องส่งชำระคืนภายในระยะเวลาที่กำหนด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ